แนะนำผู้เล่นใหม่ในวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับเราจะใช้ความรู้ทุกอย่างที่เราได้ไปฟาร์มกันมานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการลง NPC นะครับตอนนี้เชื่อเลยว่าทุกคนก็น่าจะลงเก็บเหรียญเก็บชุดกันหมดแล้วนะครับการนำตั๋วที่เราอาจจะได้จาก NPC หรืออาจจะได้จากกิจกรรมหรือระบบตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปแลกเป็นไอเทมต่างๆทุกคนก็น่าจะดองหรือมีไว้แล้วเนาะต่อไปครับ buff guild ครับตอนนี้ทุกคนได้ปั้นกันแล้วหรือยังครับก็อย่าลืมไปทำ buff guild ด้วยนะครับแต่อาจจะยังไม่สุดเดี๋ยววันนี้มีคำแนะนำให้นะครับแล้วก็ระบบความสำเร็จครับได้ทำกันแล้วหรือยังครับก็ไปทำภารกิจตรงนี้นะครับเพื่อเก็บแต้มแล้วก็รับของรางวัลตรงนี้ในอนาคตได้เลยนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับที่จ๊อบได้แนะนำไปในแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่อาจจะมีความลังเลอยู่อย่างหนึ่งก็คือแล้วเราจะเลือกชุดอะไรดีล่ะแล้วค่า status เนี่ยมันมีอะไรบ้างและที่สำคัญเลยก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน10กว่าปีอ้าวแล้วตอนนี้ในการใส่ชุดใส่ยังไงได้บ้างเดี๋ยววันนี้จ๊อบจะมาอธิบายทั้งหมดและตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายที่ทุกคนดูแล้วรู้เรื่องครับว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปและก็น่าจะได้หาทางหาสายเป็นของตัวเองแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพี่เจมส์เรื่องนี้นะครับจ๊อบขอมาอัปเดตนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ประมาณ10กว่าปีได้แล้วนะครับและมีข้อสงสัยว่าตอนนี้เกมมันไปถึงไหนแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนี่เลยปลดตัวเปล่ามาก่อนนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ากับเกมนี้เนี่ยนะครับมันมีระบบการใส่ชุดที่ซ้อนทับซ้อนทับซ้อนกันเนี่ยมันไม่ได้แค่ชั้นเดียวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับแต่มันมีถึง3ชั้นด้วยกันชั้นแรกเราเรียกว่าพรางในหรือเป็นการใส่ชุดปกตินี่แหละนะครับและใช่ครับในปัจจุบันเนี้ยในตัวของการใส่เนี่ยมันมีหลายส่วนมากแต่ก่อนเนี่ยเราจะสุดแค่สัตว์เลี้ยงมากสุดแล้วแต่ในปัจจุบันโอ้โหเยอะมากครับกำไลก็มีปีกก็มี booster ก็มีหางก็มีสร้อยก็มีสัญลักษณ์ก็มีซึ่งอันเนี้ยเราก็อาจจะได้จากตัวกิจกรรมหรืออาจจะได้จากตัวระบบที่จ๊อบแนะนำไปเนาะในแนะนำผู้เล่นใหม่ The Series นะครับ โอเคต่อไปครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าพรางนอกพรางนอกเราจะต้องหาชุดที่มันเขียนระบุใน status ครับว่าบวกใน Avatar Mode Avatar Mode เนี่ยตัวนี้ก็คือพรางนอกเนาะหรือดูจากสัญลักษณ์ตัว A ก็ได้ครับถ้าใส่ปุ๊บมันจะบวกพรางนอกนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างเซตเฉยๆนะครับก็เนี่ยพรางในมันก็จะบวกอีก status หนึ่งแต่พอเรากดพรางนอกรวมไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะบวกของพรางนอกไปด้วยนะครับแล้วก็ status ข้างบนนะครับเร็วเร่งแรงควบคุมมันก็จะรวมพรางนอกไปด้วยนะครับประมาณนี้เนาะถ้ากดตรงนี้เฉยๆเห็นไหมมันยังไม่รวมแต่พอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันรวมทันทีเลยนะครับกับอีกพรางหนึ่งนะครับอันนี้เราเรียกว่าพรางแฟชั่นนะครับสำหรับพรางแฟชั่นคือการที่เราใส่ชุดอะไรก็ได้โดยไม่มีผลกับ status ครับก็แน่นอนครับเราก็ต้องแต่งเท่แต่งหล่อแต่งสวยนะครับแล้วก็ไปวิ่งเนาะก็จะเป็นที่โดดเด่นกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นระบบพรางที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเห็นไหมเกมมันไปไกลมากเลยนะครับต่อไปครับพูดถึงค่า status ในชุดนะครับ ก็ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับ status เร็วเร่งแรงควบคุม EXP TR ระยะเวลาโกรธค่าความโกรธอะประมาณนี้ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่า status มันเยอะมากครับอ่ะเอาเจาะลึกเลยละกันครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือไอเทมอย่างเงี้ย แต่ก่อนมันก็จะกันไอเทมแค่ไม่กี่อย่างถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหลดระยะเวลาในการโดนเมลอนดำปีนี่คลาสสิกถาดคลาสสิกถังคลาสสิกล่าสุดลดระยะเวลาในการโดนแม่กุญแจมาแล้วนะครับไอเทม2กันไก่กันเพนกวินมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็พวกโดนไอเทมต่างๆ เพิ่มระยะเวลาไอเทมต่างๆ ก็เพิ่มเข้ามาครับไอนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ status ที่เน้นไปทางไอเทมเนาะต่อไปครับระยะเวลาโกรธค่าความโกรธค่าความโกรธหรือว่าเกจไวบางคนใช้คำว่าเกจไวเกจไวคือการที่เราไปโดนหรือว่ามีใครไปทำอะไรเราหรือเราไปเด้งเนี่ย ตัวของหลอดที่เป็นหลอดสีแดงครับ มันจะขึ้น ยาวแล้วก็เร็วกว่าชาวบ้าน เวลาเราจะเก็บเกจอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเก็บได้ไวกว่าชาวบ้านเขาก็เลยเรียกกันว่าเกจไวนะครับ มันคนละอย่างกับเกจเร็วนะครับ เกจเร็วไอเนี้ยคือลดการแปลงร่างเป็นโกรธไอเนี้ยคือคนละอย่างกัน เกจเร็วคือเหมือนอารมณ์แบบว่าเรากดเกจปุ๊บนั่นแหละ มันใช้เวลาแปลงร่างแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งออกตัวเลยอันเนี้ยมันจะคนละอย่างกันนะครับ ต้องแยกออกจากกันนะ เนี่ยมันก็เป็น status ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวของระยะเวลาโกรธหรือว่าเกจนานนะครับ อันนี้ก็ชื่อตามตัวเลย ต่อไปมันจะมีเกจหนึ่งคือเกจ dash นะครับ เกจ dash คืออะไร เวลาเรา dash เนี่ยมันจะเป็นหลอดสีน้ำเงินเนาะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ มันสามารถทำทะลุเป็นสีเหลืองและสีเขียวได้นะครับ โดยใช้ status ปลดล็อกการ dash นะครับ ปลดล็อกเกจ dash มันจะใช้ชื่อตัวนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ไปดูได้ครับ ต่อไปมันจะมีความเร็วในการ dash สูงสุดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จาก booster ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ booster เนี่ยมันก็จะบวกความเร็วในการ dash สูงสุดเวลาเราวิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรา dash เนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วให้ ซึ่งสูงสุดของมันจะตันที่ 10%ส่วนใหญ่ก็จะได้จาก booster เนี่ยแหละครับ หรือจะได้จากระบบ skill point ตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่อธิบายไปเนาะ แล้วก็โหเยอะมากนะครับ มีทั้งปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุดอีกนะครับ เรื่องเหยียบหัวเด้งหรือว่าไม่มึนเลยอย่างเงี้ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มเข้ามาใหม่ก็มีอะไร มีการฟื้นฟู dash เมื่อโดนไอ้เจ้าแปลงร่างเนี่ยก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาอีกกับ แล้วระยะเวลาในการเกิดใหม่อันนี้เพิ่งก็เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ landing dash ง่าย landing dash นานอย่างเงี้ยนะครับ มันก็โหเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ย status มันเยอะมาก แต่แค่เราอะสงสัยแล้วโหตัดเยอะขนาดนี้ แล้วไอเทมที่เราไปฟาร์มมาในผู้เล่นใหม่เนี่ย เราจะแลกเป็นอะไรได้บ้างอะคือตอนนี้เชื่อเลยว่าทุกคนก็จะเริ่มถอดใจกันแล้ว แต่ต้องบอกก่อนเลยครับ กับเกม talesrunner นะครับ มันมีหลายสายให้เราไปได้นะครับ บางคนอาจจะไปเป็น Unity ก็ได้ หรือบางคนอาจจะไปเป็นสายวิ่ง แต่สนามในการวิ่งก็ดันไม่เหมือนกันอีกนะครับ บางคนอาจจะชอบในส่วนของนิทานนะครับ สนามนิทานเนี่ยก็จะอยู่ใน wall สีแดงกับสีเหลืองเนาะ ซึ่งแน่นอนครับ การใส่ไอเทมกับ 2 โซนนี้นะครับ ไม่เหมือนกับโซนอื่น อย่างเช่น hardcore เราจะไปแต่งเซตไอเทมมาเล่น hardcore มันก็ไม่ได้นะครับ มันต่างกันประเด็นคือแล้วเราจะแต่งยังไงล่ะ หรือตัวเนี้ยไอ้เจ้า Dr. Hell แต่งไงอะ มันยากนะสนามเนี้ยนะครับ แม้กระทั่ง developers หรือนี่เลยฮะ ไอสงคราม ชิงธงของเราเนี่ย โหทำยังไงอะนะครับ แล้วก็พวกด่านอื่นๆอย่างเงี้ย Speed Trails หรือว่า Training ก็แต่งต่างกันอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้จอบกับพี่เจมส์จะมาอธิบายให้ฟังนั่นเองครับ หวังว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้แล้วเนาะว่าเกมมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับ มีระบบผู้เล่นใหม่นะครับ อย่างที่จอบไกด์ไปทำตามนั้นนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวเราจะเอาไอเทมมานั่งแลกกันแต่หาสายของตัวเองให้เจอก่อนนะครับ ตัวเองชอบสายไหน ลองไปเล่นสนามโดยใส่สร้อยลูกเจี๊ยบหรือใส่อะไรไปลองวิ่งก่อน ถ้าชอบเราก็ค่อยปูไปทางนั้นนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นไปทางสายวิ่งเป็นหลักนะครับสำหรับสายอนุบิสสายบอส สายโชค สายเวล ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยครับ อ่ะ มาพี่เจมส์ครับ โอเคครับพี่เจมส์ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากสายแรกกันเลยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นสายที่ผู้เล่นเล่นกันเยอะมากนะครับ ก็คือสายนิทานของเรานั่นเองครับ ถ้าเป็นนิทานแล้วเปิดไอเทมแบบนี้พี่เจมส์เราควรจะโฟกัสไปที่ค่า status อะไรบ้าง
โฟกัสเรื่องค่า status เรื่องกันเมลอนก่อนครับ กันเมลอนก่อนนะแบบเมลอนมาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันคือตัวที่แบบมันทำให้หนืดอะถ้ามันโดนฐานเราจะพอถูถ่ายไปได้หรือว่าโดนไก่ก็อาจจะหลบได้อะไรประมาณนี้
อ่า อืม
เริ่มต้นที่ผู้เล่นจะเรียกว่าผู้เล่นใหม่ได้ไหม
ได้
สามารถหาได้นะครับใช้ตั๋วแรกนี่แหละก็คือจะมีเปียโรฟาร์มนะครับแต่ที่มีดีกว่าเพิ่มเติมก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงกระรอกนะครับก็จะเน้นพวกกันเมลอนกันถาด30
อืม
แล้วก็กันไก่กันเพนกวิน10 คือ status เนี่ยมันจะบวกเหมือนกันเท่ากันรวมรวบกันเลย
อืม
ส่วนชิ้นที่2นะครับก็จะเป็นส่วนกางเกงที่หาได้เริ่มต้น มันจะเป็นเหรียญกับเวลาในการแลกนะครับเนี่ยมันจะเป็นพวกเซตรวมๆอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะจะโฟกัสแค่ส่วนกางเกงอย่างเดียว กางเกงมันบวก
อืม
คุม2แล้วก็กันเมลอน 30% มันก็จะมี2สีนะจริงๆจะมีแบบอย่างนี้ด้วยก็เราก็เลือกเอา แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกางเกงในเวอร์ชันที่แบบว่ามันจะอยู่ในเซตที่เป็น เสื้อกันไก่ที่แบบควบคู่กันนะมันสามารถใช้ตั๋วสีเงินแลกได้นะครับก็จะควบคุม
อืม อืม
3โชค20แล้วก็กันเมลอน 20% แล้วก็กดไวโกนาน 5% แต่กางเกงเมื่อกี้มันบวก30แต่ไม่กดไวโกนานเลยในส่วนของทรงผมครับอาจจะเริ่มไม่ได้เน้นกันเมลอนละก็จะเป็นทางด้านการฐานและการถาด
อืม
30% แล้วก็หัวเด้ง70แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากครับหน้ากากที่ถ้าแบบผสมนะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นหน้ากากเปียโลขั้น4ถ้าเป็นเกรดเอแท้นะครับกันถัง 90% โกดกนาน 10% แล้วก็กันเมลอน 40% นะครับแล้วก็มีบวกควบคุม1อีกด้วยประมาณนี้ทีเนี้ยใส่แค่ใส่3ชิ้นนี้นะเราต้องรวมกับ buff คิวด้วยเนาะ buff คิวบวก 20% เนี่ยอันนี้คือ
อ่ะ
100% อยู่แล้วคือไม่ต้องใส่กางเกงเลยนะใส่เนี่ย1 2 3ถ้าคุณจะเลือกกางเกงนะอาจจะไม่ต้องแล้วอาจจะไปผสมกางเกงอย่างอื่นที่เพิ่มดัดเหลืองดีกว่าก็คือกางเกง Dr.Hell เปลี่ยนจากแลกกางเกงเนี้ยไปแลกเสื้อกันไก่ดีกว่า เสื้อกันไก่เซตก็จะประมาณนี้ ทีเนี้ยมันยังคงความที่เป็นเมลอนร้อยอยู่เนาะโอเค ต่อมาส่วนคอนะครับผมคิดว่าในเริ่มแรกอ่ะมันจะเป็นคอโกสตาร์มันจะเน้นดัดเหลืองกันไก่อาจจะยังไม่ต้องมันน้อยอ่ะมันก็น้อยแต่เริ่มก็เลยคิดว่าเอาดัดเหลืองเพิ่มเป็นหลักก่อน
อืม
เพราะว่าบางทีเราอาจจะ
อืม
มีเทมแล้วก็จริงแต่มันมีแบบไรเทมด้วยในวอลนะซึ่งเราก็เลยต้องแบบเซตหน้างานก่อนว่าแบบไหนที่แบบมันเหมาะสมได้ดีที่สุด ส่วนมงจริง ๆ มันจะเป็นมงอะไรก็ได้ครับที่บวกดัดเหลือง 5% อะไรก็ได้ ซึ่งถ้าแบบแจกตามกิจหรือว่าตาม login นะมันจะแจกงี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยจะแจกเซตสีขาวอย่างเงี้ยมันจะแจกอยู่แล้ว จะมีรองเท้าที่ดัดเหลือง 5%แล้วก็ดัดยาว 2 วิ แล้วก็กดโดกนา 15 แล้วก็แลนนี่ดัดง่ายด้วย
อืม
ส่วนต่อมานะครับ ถ้าเป็นถุงมือเนี่ยจะมีถุงมือหนึ่งที่บวกทั้งกันไก่แล้วก็บวกดัดเหลืองด้วย ถุงมือตัวนี้นี่นะครับ จะบวกกันไก่ 5%แล้วก็ความเร็ว 1 แรง 1 โชค 100 แล้วก็โกดโกนา15 ดัดเหลือง 5%ส่วนต่อมา อันนี้ใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปก่อน ง่ายที่สุดนะ คุณจะเห็นกำไรนะ ซึ่งมัน balance ที่สุดละ มันลดเอฟเฟกต์ท่าทางความโกรธแล้วก็เวลาหอบจะฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาวิ่งเหมือนเดิมได้ไวขึ้น 40%แล้วก็ส่วนต่อมาส่วนปีกเนาะเราก็แลกอันเนี้ยโปะเข้าไปครับ ปีกนี้นะครับโชค 100 ปลดความเร็ว 1 นะครับ ถ้าใส่ก็จะเป็นเร็ว 16 นั่นแหละ แล้วก็อัตราเร่ง 2 ควบคุม 1 นะครับ กันไก่กันเพนกวิน 10% โกดโกนา15 ด้านเหลือง 15 นี่คือหลักๆนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นการเก็บการไฟฟ้าอย่างละ 30 แล้วก็ 25%ส่วนต่อมานะครับ โอเค มันคือ booster Dr.Hell นะครับ ข้อดีของมันก็คือกันไก่กันเพนกวิน 5%แล้วก็แรงผลัก 30%ส่วนต่อมาสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ แนะนำนะสัตว์เลี้ยงดากอนนี่นะครับ บวกโชค 30 ความเร็ว 1 EP 10 แล้วก็กดไว 3%กดนาน 2%นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยแน่นอนว่าผมขอเกริ่นนะว่าเอาเป็นตัวละครชิวเนลแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเริ่มแรกในการซื้อครับ มันจะแถมสัญลักษณ์มาอยู่แล้วนะครับในการซื้อตัวละครของตัวละครชิวเนลนะ นี่
อืม
มันจะแถมโชค 30 เร่ง 1 เร็ว 1 นะครับ แล้วก็บวกด้านเหลือง 3%ซึ่งโคตรดีนะครับ ซึ่งที่เหลือก็เป็นเรื่องเอฟเฟกต์ในการเก็บเทมแล้วก็ปล่อยมันก็เป็นกระเบนอะไรประมาณนี้
พูดถึงสัญลักษณ์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล่นตัวละครชิโอเนลนะครับ แล้วเราจะเล่นตัวอื่นต้องการจะหาสัญลักษณ์ที่มาบวกเนี่ย เราก็สามารถหาได้นะครับ โดยกล่องบางกล่องเนี่ยก็อาจจะมีสัญลักษณ์นะครับ อย่างเช่นกล่องเนี้ย ไอเนี้ยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันบวก dash เหลืองด้วยนะครับ ก็สามารถไปหาได้ แล้วก็กล่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นี่เลยนะครับ dash เหลืองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแค่ค่า status ต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบว่าตัวเองเนี่ยชอบแนวไหนนะครับ ก็กล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีตัวของ symbol นะครับก็สามารถไปหาได้นะครับ ก็เบื้องต้นเลยเอาตั๋วหมายเลข4อาจจะเอาจากเนี่ยครับไอ้วิ่งแข่งขัน NPC หรืออาจจะได้จากตกปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตั๋วไอ้แรกอัน4เนี่ยนะครับไปหาได้เนาะอันนี้สำหรับตัวของสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะ
จะเป็นส่วนข้างนอกพังละส่วนข้างนอกพังอย่างแรกนะครับก็คือหูกระต่ายคำนวณดีๆว่าเอาอันไหนแต่ผมแนะนำว่าควรจะเป็นพวกอัตราเร่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เริ่มแรกอัตราเร่งมันจะน้อย นะครับถ้าไม่ได้พึ่งซ่อนลูกเจี๊ยบนะอันนี้เราตัดในซ่อนลูกเจี๊ยบทิ้งไปเลยกดไวมันจะเป็น150เป๊ะพอดีถามว่าทำไมต้องเป็นกดไว 150% นะครับมันจะเด้ง4ทีแล้วก็เกรดเต็มเลยนะครับเพราะว่าถ้า 123% นะมันคือตก3นะครับแต่ถ้าคุณ 123% อ่ะคุณจะต้องเด้ง5ทีที่มันเสียเวลาเว้ยแต่ ถ้า 150% เนี่ยคุณเด้งแค่4ทีแล้วมันไม่ได้เด้งแค่นั้นบางทีคุณเล่นเทมคุณโดนถาดคุณไปตก1ทีแล้วคุณโดนเด้งแล้วเกรดเต็มเนี่ยเห็นไหมผลในการได้เปรียบและเสียเปรียบมันมีให้เห็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็หาของใส่เท่าที่ใส่ได้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเหลือตั๋วแลกเพิ่มก็สามารถแลกได้นะครับซึ่งคออย่างแรกก็ควรจะเป็นคอดัดเหลืองคอที่บวกดัดเหลือง 5% อะไรก็ได้ที่บวกนะครับที่เห็นได้อย่างก็จะเป็นแบบคอจิ้งจอกนะสีขาวนะครับส่วนต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงขอย้อนไปที่ตั๋วทองนะครับตั๋วทองมันจะมีสัตว์เลี้ยงบวกดัดเหลือง 5% คุณเลือกอะไรก็ได้ที่ตัดคุณไม่พออ่ะที่เหลือมันขึ้นอยู่ว่าคุณจะไปแลกอะไร เรื่องค่า stat นะครับว่าเราจะต้องจัดยังไงซึ่ง patch ใหม่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เนี่ยเราอัพ 5/5 เนี่ยมันจะเป็นบวก 10% แล้วมันจะบวก 10 ได้ยังไงในเมื่อเราใส่ booster ที่ไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์ความเร็ว นะครับบวก 10 ได้อัพถึงเลเวล 5 เลยมันบวก 10 แล้วเหลืออีก16 point เนี่ยพอบันทึกไปปุ๊บเนี่ยคุณบวก 10% แล้วอ่ะมันเหลืออีก16 point คุณต้องมาดูว่าโอเคมันขาดเหลืออะไรแดดเหลืองตัวนี้คุณ 76% บวกกับ buff guild อยู่แล้วด้วยนะครับอันนี้บวกกับ buff guild นะกันไก่กันเพนกวิน 48% มันยังไม่เพียงพอมันเหลือเศษอะไรอย่างนี้ถ้าคุณเหลือ ตัวทองอีกแล้วคุณสามารถไปแลกสัตว์เลี้ยงพิเศษนอกพางได้นะครับช่อดอกไม้เนาะ มันจะบวกกันไก่ 2% ก็เยอะแล้วนะครับจริงๆก็เยอะแล้วเอากันไก่อ่ะผมแนะนำนะในการเล่นกันไก่ขั้นต่ำอ่ะควรจะเป็น50สบายใจหน่อยอัพขึ้นมาก็จะเป็น60ผมแนะนำเป็น60นะ
อืม
จะดีที่สุดเนี่ยอัพไปเป็น60ทีเนี้ยเราเหลือ10 point 10 point ใช้กับอะไรครับ10 point คุณอัพไปเลยเนี่ยอันเนี้ยอัพไป3บวกอีก15แล้วก็เหลืออีก1 point เนี่ยคุณจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ผมแนะนำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ โดนสิ่งกีดขวางดีกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเผื่อแบบจุลหุแต่อันนี้เราก็ต้องอิงตรงที่ว่า buff มันต้องเต็มด้วยเนาะส่วนมาก buff guild ตรงเนี้ยมันจะเต็มก็ต่อเมื่อแบบว่าเลเวล9เนาะจริงๆตรงเนี้ยคือจบแล้วนะที่เหลือคุณไปต่อยอดเอาเองว่าคุณจะใส่อะไรส่วนชุดก็เหมือนกันแลกอะไรก็ได้ถ้าส่วนใหญ่นะเริ่มต้นนะที่แบบของมันมีให้แจกเกลื่อนๆนะมันจะเป็นพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยหรูสุดหน่อยคืออย่างนี้ แล้วก็ผมส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับ เนาะถ้าเป็นแบบแรกเริ่มนะ ID แรกเริ่มอะแล้วก็ส่วนต่อมาแน่นอนมันก็จะเป็นพวกรองเท้าอย่างนี้ผู้เริ่มต้นนะคุณมันได้แค่นั้นจริงๆให้มันมีพางเฉยๆแล้วก็บวกโชคครับแล้วก็อันนี้ก็บวกพวกเปอร์เซ็นต์ชนหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าตั๋ว S คุณเหลือนะผมแนะนำว่าให้แลกอันนี้มันจะมีให้แลกอันนึงอยู่แล้ว คือมันจะบวกแรงผลัก 5% แล้วก็กันไก่ 1.5% นะครับซึ่งก็ดีอีกระดับหนึ่งก็ดีแต่ถ้าไม่พอนะครับผมก็แนะนำว่า แลกอันนี้แหละใช้ตั๋วเดียวกันเลยคอด้วยเนาะจะมีส่วนคอตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้คือมันจะหาแลกด้วยตั๋วลูกเจี๊ยบได้นะครับมันก็จะทรงประมาณนี้แหละส่วนทรงผมก็ไปหาเอานะครับมันใส่อะไรก็ได้ เนาะ ตัดมันก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยคือที่ในเวอร์ชันที่เป็น
อืม
buff guild นะครับแต่ถ้าไม่มี buff guild ล่ะแต่ไม่มี buff guild เลยควรจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างโอเคเรามาดูกันผมบอกกิลนะอย่างแรกนะครับตัดก็จะเหมือนเดิมคุณก็จะบวก10เหมือนเดิม dash ยาว2วิเหมือนเดิมและเน็ตง่ายเหมือนเดิมแรงผลัก30เหมือนเดิมแต่ dash เหลืองจะเป็น 76% นะซึ่งถ้าเองในการเล่นที่ผมเล่นนะ 76% มันถือว่าอยู่ในกึ่งที่เพียงพอครับแต่ก็ไม่พอดีนะ มันไม่ได้ดีอ่ะส่วนต่อมาเรื่องกันไก่เห็นไหมมันจะหายไป 10% คุณจะเหลือ 50% ผมถึงบอกก่อนอันนี้ว่ากันไก่ขั้นต่ำมา50ถึง60 60คือสบายใจมากขึ้นอันนี้ผมแนะนำว่าคุณ limit ว่า50ดีกว่าถ้าต่ำกว่านี้แล้วไปเพิ่ม dash เหลืองอ่ะก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าเอาแบบเนี้ยคุณสบายใจกว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าคุณถอดอันนี้ไปใช่ไหมคุณเพิ่มมาอีก2
อืม
point ใช่ไหมเป็น25อ่ะคุณจะได้ dash เหลืองประมาณ 86% ผมว่ามันไม่ต่างกันมากอ่ะเพิ่มมานิดเดียวเองกับกันไก่คุณได้ไป 10% ผมว่าอย่างนั้นมันดีกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเราจะเน้นในการเป็นรอดนะการถาดเราปล่อยไปเลยนะครับยังไงมันอาจจะไม่ได้กันเต็มขนาดนั้นทีเนี้ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนละอันนี้คือไม่ได้บวก buff guild นะเมื่อกี้ผมใส่ กางเกง Dr.Hell ซึ่งบวก dash เหลืองใช่ไหมพอบวก dash เหลืองเนี่ย แน่นอนมัน76ทีเนี้ยถ้าเราเอานี้ออกมันจะหนักกว่าเดิมอีกครับคุณแต่ทีเนี้ยถ้าเราเพิ่มไปอันนี้แทนนะครับเนี่ยใส่ไปอย่างนี้แทนนะกันไปรอด100ละเนี่ยเซตแค่เนี้ยคือคุณกันไปรอด100โดยที่แบบไม่ต้องใช้ buff guild ละ แต่การถาดอะก็อีกเรื่องหนึ่งการถาดก็จะน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะผมแนะนำว่าถ้าตรงนี้ไม่ไหวจริงๆ จะเป็นส่วนของหน้ากากอีกานะครับก็คือบวกโชค 60% ความเร็ว1นะครับแล้วก็กันเมลอน 45% กดกันนาน 10% แล้วก็ dash เหลือง 5% ปลดล็อก EP บวก 1,000 นะครับข้อดีคือ dash เหลืองมันเพิ่มมาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของเนี้ยมันเป็น105แล้วเห็นไหมคือเราต้องหาตั๋ว SS ให้มากกว่าเดิมครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนจากการที่ใส่รองเท้านี้นะเป็นรองเท้านี้แทนนะครับความเร็วแล้วก็อัตราเร่ง3นะครับแรง1ควบคุม1ก็ถือว่าบวก status เยอะอยู่กันเมลอน 15% ไอสิ่งที่ถอดไปก่อนอันนี้ก็สามารถนำกลับมาใส่ได้อีกรอบนึงครับก็คือกางเกง Dr. Hell นั่นเองนี่คือตัดที่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะทีนี้คุณก็เอาอันเนี้ยลดลงแล้วก็ไปเพิ่ม dash เหลืองไง buff คุณตรงนี้ก็จะเป็น5/5ซึ่งบวก 10% dash เหลืองเป็น4/5บวก 20% แล้วก็กันไก่ 5% 1/5 พอที่เหลือก็คือมันเหลือเศษตรงนี้ใช่ไหมก็ใส่ตรงนี้ไปเพราะมันอัพที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะอัพอะไรแต่ผมแนะนำไปอันนี้นะชนทะลุสิ่งกีดขวางอะไรอย่างนี้นะ dash เหลือง 81% dash ยาวเท่าเดิมเปอร์เซ็นต์ความเร็วเป็น 10% นะครับแล้วก็แรงผลัก 30 กูดไว150 เหมือนเดิมนะครับทีนี้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเกรดไวอาจจะเป็น149นะครับก็อยู่ในช่วงที่กลางๆนะครับก็คือเล่นได้อย่างสบายใจแล้วแหละว่ามันเกรดนานประมาณนึงส่วนเรื่อง status ตรงนี้จริงๆมันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับเปลี่ยนได้หมดเลยเนี่ยผมแบบสามารถสุ่มเปลี่ยนหรือว่า ใช้อันนี้ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เนาะ สมมติว่าคุณมีสร้อยอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้เนี่ยตัดก็เนี่ยตรงนี้ก็เต็มละตัดโดยรวมเนาะก็จะเป็น running dash ง่าย แล้วก็ dash ยาว 2 วินาทีนะครับแรงผลัก 30% ความเร็วบวก 10% dash เหลือง 81% กดไว 150 เด้ง 4 ทีเต็ม กดนาน 119 ซึ่งพอดีนะครับอยู่ใน balance เลย แล้วก็กันไก่ 50%กันเมลอน 100 กันถาด 60%อันนี้คือเล่นแบบได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่มี buff guild มาเกี่ยวละเนี่ยซึ่งผมไม่มีกิลนะ ก็ออกให้ดูก็เท่าที่เห็นก็คืออย่างนี้จริงๆ
พูดตามตรงเลยนะครับเซตที่อธิบายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเซตที่เราเอาไปวอลนิทานได้อย่างเดียวนะหรือว่าไม่ได้เอาไปผูกมัดกับสนามนิทานได้อย่างเดียวมันสามารถเอาไปผูกมัดกับสนามหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นไอเทมซะส่วนใหญ่ด้วยเพราะว่า
ถูกต้อง
เอกลักษณ์ของเกมเนี่ยมันก็คือไอเทมเนาะแล้วก็สิ่งที่ผู้เล่นต้องการจะหาก่อนเลยคือเฮ้ยเราจะไปเน้น status ในการกันไอเทมอะไรอย่างไงดีส่วนเรื่องของ status ที่มันเกี่ยวข้องกับการเล่นแต่ละสนามอันนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องรองเนาะ
วอแดง วอส้ม วอเหลือง อ่ะ วอเขียวก็ได้ ยิ่งเป็น Speed Trail ยิ่งได้ใหญ่เลย ง่ายเลย วอเนี่ยคือมันได้ทั้งหมดเลยนะ ยิ่งถ้าก่อนหน้านี้ที่ผมแต่งที่มี buff guild อ่ะ มันสามารถเสริมได้มากกว่านี้ ซึ่งผมก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเลือกของคุณว่าคุณจะไปแต่งเสริมตรงไหน ก็มันได้ทั้งหมดเลยจ๊อบเล่นทั้ง training แล้วก็นิทานได้เลย ชิวๆเลย
อีกคำถามหนึ่งตอนนี้เราจะเหลืออีก2อันก็คือ Hardcore กับ Dr. Hell อันเนี้ยเราจะต้องไปโฟกัสกับอะไรบ้างเอา Hardcore ก่อนก็ได้ครับ Hardcore เนี่ยเป็นที่นิยมเลย
อย่างแรกนะครับโฟกัสที่ตัวละครทีที่ก่อนเลยนะครับผม 169,000 TR เองโหมด hardcore ครับผมแนะนำว่าเป็นตัวละครโมเดลเล็กๆจะดีกว่า เพราะว่าโดดสูงไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นอยู่ในระดับที่มันปกติดีกว่าอย่างแรกนะครับคุณต้องมีหัวเด้ง แต่มันก็แล้วแต่ผู้เล่นไง อันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วเนี่ยมันจะวนมาเซตเหมือนเดิมเห็นไหมเพราะว่ามันเอามาต่อยอดกันได้ ถ้าจะไม่โฟกัสเรื่องการไอเทมก็ได้นะครับถ้าเป็นผมที่ผมแนะนำนะทั้ง HC หรือว่า Dr. Hell ในการเล่นนะครับผมจะแนะนำให้เป็นหัวอุนจินะครับการเหยียบ 100% แล้วเวลาเหยียบปุ๊บอะ dash ไปข้างหน้าด้วยนะจ๊อบเนาะหัวอุนจิมันสามารถใช้เหรียญตกปลาก็คือเราตกปลาอันนี้จ๊อบก็แนะนำเรื่องระบบตกปลาไปแล้วเนาะหาได้จากเหรียญตกปลานะครับเหรียญตกปลาแล้วก็เอาไปแลกกล่องหันษาการเหยียบ 100% แล้วก็จะเด้งไป TR ด้วยประมาณนี้ใส่นี้ไปที่เหลือหาทรงผมอะไรก็ได้ที่มันบวกดัดเหลืองนะครับคุณแลกอะไรก็ได้นะครับที่บวกดัดเหลือง 10% น่ะคุณแลกไปเลยเพราะว่าการเหยียบไม่สำคัญเพราะว่าเรามีหัวอุนจิแล้ว แล้วก็
อืม
อันนี้ใส่หน้ากากอะไรก็ได้นะครับเป็นไปได้นะครับถ้าตั๋ว S เหลือนะคุณแลกหน้ากากนี้นะครับโชค30บวกความเร็ว1กดกนา15ดัดเหลือง 5% แค่นี้เลย ส่วนต่อมาก็คือคอโกสตานะครับก็มันบวกดัดเหลืองอยู่แล้วนะอันนี้ส่วนเสื้อใช้แบบเดิมเนาะเรามีของเดิมก็ใช้จะใส่อะไรก็ใส่ได้แล้วแต่ up to you แล้วก็รองเท้าก่อนหน้านี้ก็คือเราใส่รองเท้ากันไก่ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนกับรองเท้าที่เราแลกได้จาก
อืม
NPC อ่ะก็จะบวกดัดเหลือง 5% เข้าไปอีกถุงมือเหมือนเดิมเลยใส่เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเดี๋ยวเราอาจจะได้แบบกันไก่คาร์เบนกวินตอนเจอด่านประภาคารด้วยอันนี้คือรวมทั้ง HC แล้วก็ Dr. Hell เลยนะกำไรก็เรามีจากทุนเดิมเราก็เอาย้ายมาใส่ ส่วนตรงนี้สัตว์เลี้ยงนะครับ ดัดเหลืองมาอยู่แล้วคือสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบเนาะสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบมันจะบวกดัดเหลืองมานิดนึง ถ้าคุณเหลือตั๋วสีเงินนะครับผมแนะนำว่าให้คุณแลกสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะบวกดัดยาว 2 แล้วก็บวกดัดเหลือง 5% โกโรโกนา30 ซึ่งไม่ได้เยอะมากแต่ก็อย่างน้อยก็พอตก 3 ได้นะครับซึ่ง HC ก็เราก็ไม่ได้ตกอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น Dr. Hell เนี่ยอาจจะต้องตกนะครับ ซึ่งอันนี้หาได้จากตั๋วสีเงินครับเนี่ยครับตั๋วสีเงินมันจะอยู่ที่หน้าที่ 11 นะครับอันแรกเลยเนี่ยคุณแลกมาส่วนปีก่อนอันนี้เอามาต่อยอดกันครับที่ใส่กันไอเทมมานะแล้วก็ต่อมา booster มี booster อะไรก็เหมือนเดิมครับก็เอามาใส่ต่อไปก็เป็นนอกพางนะครับนอกพางมันแทบจะเหมือนเดิมกับเซตกันเทมก่อนอันนี้เลยครับ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนตรงที่ว่าเอาอันนี้ออกแล้วคุณใส่เนี้ยจบเลยแค่นี้แหละ จบแล้วเนี่ยดัดเหลืองคุณก็จะเป็น 100% ครับกดไว้กดนาน148ยิ่งถ้าหัวกิวอ่ะแจกกว่าได้คุณขั้น2อ่ะอย่างน้อยอ่ะแผนที่กิ้งมรณะนะเราจะเกรดไวประมาณ170กว่าๆซึ่งตก3ทีอ่ะมันเพียงพอต่อการที่แบบเกรดครั้งเดียวแล้วมันไปถึงยันเส้นด้วยก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของคุณด้วยซึ่งดัดเหลืองมันก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะโดยที่คือไม่ได้รวมกับบัฟกิลนะครับอันนี้คือแบบเพียวๆเลยนะมันก็จะมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยนี่คือเล่นได้ทั้ง Dr. Hell แล้วก็เล่นได้ทั้ง HC เลย Hardcore
อันเนี้ยจริงๆอ่ะเราก็บูรณาการมาจากเซตเมื่อกี้เลยเนาะก็คือไปเน้นทางแดนเหลืองเลยก็คืออะไรที่มันบวกแดนเหลืองเยอะๆอันนี้เราก็ไปใส่ทดแทนเลย
ใช่ถูกต้องที่ไม่ใช่สายเทพนะ สายวิ่งอย่างนี้เลยเนี่ยตัดคือแค่นี้จบเลยแล้วก็ยัดกวาดขั้น2เนี่ยคุณก็จะบวกไปอีก25แล้วก็นี่บวกไปอีก25แน่นอนเพียงพอต่อการที่คุณไปเล่นด่านกิ้งมรณะแล้วคุณเจอนะถ้าในโหมด Dr. Hell นะเพราะว่ามันต้องเน้นเรื่องเกรดนานด้วยจ๊อบกับเกรดไวด้วยประมาณหนึ่ง
ตอนนี้เราได้เห็นเกี่ยวกับสนามวิ่งไปทุกสนามแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีบางโหมดนะครับที่มันอาจจะต้องใช้ชุดต่างกันนะครับซึ่งในวิดีโอที่แล้วนะครับจ๊อบกับคุณโดเนาะได้แนะนำเกี่ยวกับเซต Unity กับเซต Anubis แล้วนะครับแต่ในวิดีโอนี้จ๊อบยังไม่ได้แนะนำกับโหมดหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมกันนะครับและส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน War Zone ด้วยไอเนี้ยเราจะเรียกว่า War Rumble นั่นเองครับหรือโหมด Rumble นั่นเองจริงๆอ่ะถ้าเป็นในส่วนของ Rumble เนาะพี่เจมส์เนาะ status ที่เราจะเน้นส่วนใหญ่เลยคือการควบคุมปกติเนี่ยเรื่องควบคุมเนี่ยเราอาจจะมองว่าในการวิ่งอ่ะมันเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นใน Rumble ควบคุมเยอะยิ่งดีครับเพราะว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องพลิกตัวตัวเองไปให้ไวไปตามพื้นที่ต่างๆหรือเอาง่ายๆคือเวลาใครใส่ไอเทมเราหรือใครยั้งหมัดใส่เราเนี่ยคือเมื่อเราควบคุมเยอะครับตัวเราจะหลบเร็วแล้วเราจะไม่โดนในสิ่งที่เขาส่งมานี่คือหนทางของการเอาตัวรอดครับถ้าเป็นในโหมด Rumble เนี่ยเราเน้นไปที่ควบคุมอันเนี้ยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น Rumble ที่เป็นการยึดโซนล่ะคืออะไร Rumble ยึดโซนนะครับคือการที่เราจะต้องอยู่ตามพื้นที่แล้วก็ไปชิงพื้นที่นั้นนะครับเพื่อที่รับแต้มให้ทีมเราเนี่ยถึง1,000แต้มถึงจะชนะซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ใน war zone สีฟ้าด้วยทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือนอกจากการไปชิงพื้นที่แล้วเนี่ยมันจะมีชุดหนึ่งครับที่มันบวกในเรื่องของ status ของการเหยียบแป้นหรือบวก status ในเรื่องของการเปิดกล่อง assist คือชุด Challenger ครับชุด Challenger เนี่ยโอ้โหทำได้หลายวิธีมากอันดับแรกเลยก็คือได้จากกิลที่เป็นกล่องรูบิกหรืออาจจะเป็นจากของเงี้ยที่มันแจกออกมาแล้วมันเป็น Challenger อย่างเงี้ยครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็มันจะมีปีกปลดควบคุมด้วยนะจริงๆอ่ะปีกปลดควบคุมหลายคนอาจจะบอกว่าไร้ประโยชน์แต่อย่างที่บอกครับถ้าควบคุมใน Rumble ยิ่งดีมันก็จะยิ่งโอเคครับปีกที่ปลดควบคุมณตอนนี้นะครับมันเป็นอีเวนต์อ่ะมันเป็นกิจกรรมนะครับก็อาจจะต้องรอกิจกรรมหน้าต่อไปแต่ถ้าเบื้องต้นในการทำอาจจะต้องเสียตังค์นิดนึงนะฮะก็คือการหาเหยื่อไปตกปลานั่นเองนะครับซึ่งมันอาจจะต้องซื้อเหยื่อที่เป็น cash ในนี้แต่อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นอะเรื่องปลดควบคุมจริงๆอะคุม16กับคุม15ไม่ได้ต่างมากเนาะพี่เจมส์เนาะแต่แค่ว่ามันแบบมีข้อได้เปรียบนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่สุดท้ายคุม15กับ
ใช่
skill play ของเราถ้าเราหลบเร็วหลบไวก็ได้แล้วนะครับ
คุม 15 กับคุม 16 เนี่ย ความต่างมันคือการที่แดดและหันหลังจับไวๆอ่ะมันองศามันจะบีบมากกว่าครับ นึกสภาพให้คุณนึกสภาพเหมือนสายที่มันงอได้ใช่ปะคุม 16 อ่ะ มันจะกลายเป็นแบบเหมือนสายมันหักได้อ่ะ
ก็นี่แหละครับคือตอนสุดท้ายของแนะนำผู้เล่นใหม่ที่จ๊อบแล้วก็พี่เจมส์อยากจะมอบให้นะครับที่เหลือเป็นหน้าที่ของผู้เล่นเองแล้วครับว่าเราจะไปต่อยอดยังไงอ่ะก็อันนี้นะครับจ๊อบขอขอบคุณพี่เจมส์ทันมากๆนะครับที่มาแนะนำผู้เล่นใหม่กับจ๊อบมาโดยตลอดเลยตั้งแต่ตอนแรกนะครับจนถึงตอนสุดท้ายแล้วก็เรียกว่าได้ว่าตอนนี้เรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยมีทุกอย่างให้แล้วนะครับเหลือแค่เราจะต้องไปฝึกวิ่งพยายามศึกษาเทคนิคแล้วก็พยายามขยันเข้าไว้ครับกับเกมนี้อาจจะต้องใช้ความขยันจ๊อบเชื่อครับเราสามารถทำให้เกมเนี้ยมันเป็น
ครับ อืม
play to win ได้มากกว่า pay to win นะครับแต่ซีรีส์นี้เนี่ยนะครับที่จ๊อบออกแบบมาเนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกมมีแล้วมันไม่มีทางที่จะเอาออกแล้วก็มันสามารถทำตอนไหนก็ได้อีกในอนาคตอีก5ปี10ปีข้างหน้าเราอาจจะได้ทำแบบนี้อยู่ก็ได้นะครับถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมขอขอบคุณเลยนะครับแบบมากๆจริงๆนะครับก็คือคุณโดเลยนะครับคุณ XNDOF ของเรานะครับก็จ๊อบรู้จักช่องนี้นะครับเพราะว่าเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวเซตเนาะแล้วก็รีวิวพวกด่านบอสนะครับอาจจะเป็นบอส Anubis บอส Unity ก็คือมีครบหมดเลยนะครับก็จ๊อบติดตามเสมอมาแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคุณโดเนาะว่าจ๊อบอะอยากทำคอนเทนต์แนะนำผู้เล่นใหม่ในสายนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเพื่อไม่ได้มีคนที่เป็นสายวิ่งไงแต่อาจจะเป็นสายอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไปต่อยอดกันนะครับแล้วก็โหเราทุ่มเทสละเวลากันเยอะมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับที่มาร่วมทำคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับก็คุณโดครับมีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนดู หรือมีอะไรอยากจะบอกไหมฮะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านจ๊อบนะครับ ที่ชวนผมมาทำซีรีส์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาที่พวกเราทำก็ฝากกดติดตามพวกเราไม่ว่าจะเป็นตัวผมท่านจ๊อบแล้วก็พี่เจมส์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ทุกคนครับ